สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอ SomchaiDIY ในวันนี้ผมจะนำเอาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่มีขนาด หกสิบ แอมป์อาว นำไปเป็นแหล่งพลังงานให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่น พัดลม สว่าน หินเจีย แล้วก็ปั๊มน้ำเป็นต้น การนำเอาไปใช้งานลักษณะนั้นจะต้องทำอย่างไร ต้องต่ออุปกรณ์อะไรบ้าง เชิญชมในวิดีโอนี้ครับ เหตุผลหลักๆที่ทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตได้รับความนิยมมากกว่าแบตเตอรี่น้ำในวงการโซลาร์เซลล์นั้นมีอยู่สองข้อครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของรอบการใช้งานนะครับ ยี่ห้อที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ทางบริษัทเขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้ถึง สองพันแปดร้อย รอบ เมื่อเอามาหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันเพื่อแปลงเป็นปีเนี่ย โดยเฉลี่ยว่าวันหนึ่งเราใช้หนึ่งรอบนะครับมันจะมีอายุการใช้งานได้ถึง เจ็ด ปีครึ่ง บางบริษัทเคลมว่าใช้ได้ถึง สิบ ปี ในขณะที่แบตน้ำแบบตะกั่วกรดนั้นใช้ได้โดยเฉลี่ยประมาณ สอง ปี ประการต่อมาก็คือเรื่องของ ประสิทธิภาพในการนำเอาพลังงานไปใช้นะครับ ถ้าเป็นแบตน้ำเนี่ยค่าเขาเรียกว่าค่า ดี โอ ดี ก็คือสมมุติว่าเรามีแบตน้ำ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์อาว และคืนนั้นเราจะใช้ให้หมด หนึ่งร้อย แอมป์ มันทำอย่างนั้นจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมอย่างรวดเร็วนะครับ เขาก็เลยใช้แค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับ ใช้ไปสัก ห้าสิบ แอมป์อาว ห้าสิบ แอมป์ วันรุ่งขึ้นก็ชาร์จไปเติมไปนะครับ เติมไปให้ครบร้อย แล้วก็ใช้ไปอีก ห้าสิบ แอมป์ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่มีอายุยืนนะครับ เรียกว่าค่า ดี โอ ดี แต่แบตลิเธียมเนี่ย เขาบอกว่าจะสามารถใช้ได้จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นเพื่อ ถนอมแบตเตอรี่เขาอาจจะใช้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเหตุผลหลักๆนะครับ นอกเหนือไปจากการดูแลที่น้อยกว่าไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ แต่การนำเอาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนำไปใช้งานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจะต้องทราบถึงข้อกำหนดก่อนนะครับ แต่ละบริษัทก็จะมีเป็น Data Sheet ออกมานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือเรื่องของการชาร์จแล้วก็จุดตัด จุดหยุดใช้งานนะครับ การชาร์จก็คือ อยู่ที่ประมาณ สามจุดหกห้า โวลต์นะครับ เมื่อเราชาร์จไปถึง สามจุดหกห้า โวลต์แล้วต้องหยุดชาร์จ ถ้าชาร์จเกินไปกว่านั้นจะทำให้เรียกว่า overcharge แบตอาจจะมีปัญหาอายุสั้นนะครับในการใช้งานเราอาจจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ จาก สามจุดสอง สามจุดหนึ่ง เหลือ สองจุดห้า ต้องหยุดใช้งานครับ เพราะว่าถ้าใช้ไปจากนั้น จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเช่นเดียวกันครับ จึงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยดูแลนะครับ เรียกว่า BMS ก็คือมันจะมีสายไฟไปวัดที่ขั้วไฟนะครับ แต่ละก้อนเมื่อไหร่ที่ถึง สามจุดหกห้า โวลต์ มันก็จะสั่งหยุดชาร์จ เมื่อไหร่ที่ถูกใช้งานไปจนเหลือ สองจุดห้า โวลต์ มันก็ตัดไฟหยุดการใช้งานนะครับ ทีนี้ต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับ เรียกว่า active balance นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง active balance นั้นเอาไว้แก้ปัญหาก็คือบางก้อนที่มีไฟสูงมาก เมื่อไปถึง สามจุดหกห้า โวลต์ หยุดชาร์จนะครับ มันหยุดทั้งระบบหยุดทุกก้อน จึงทำให้บางก้อนนั้นไฟไม่เต็มนะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว Active Balance เนี่ยมันจะทำหน้าที่เกลี่ยไฟจากก้อนที่มีไฟสูงเนี่ยมาให้ก้อนที่มีไฟน้อยกว่านะครับ เพื่อให้ทุกก้อนนั้นเต็มพร้อมๆกันนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ที่แปลงไฟจากไฟ สิบสอง โวลต์ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ ออกตรงนี้ครับ ตัวนี้เรียกว่า อินเวอร์เตอร์ นะครับ อินเวอร์เตอร์นั้นมี สอง แบบนะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็นแบบ Pure Sine ซึ่งจะใช้งานได้ดีกับอุปกรณ์ที่มีมอเตอร์นะครับ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเรียกว่า Modify Wave แบบนั้นก็ใช้กับพวกอุปกรณ์แสงสว่างได้ครับ ตัวนี้เป็นแบบ ดี ไอ วาย ขึ้นมาก็คือซื้อแต่บอร์ด แล้วก็เอาหม้อแปลงเก่าของ ยู พี เอส คอมพิวเตอร์นะครับมาใช้มันทำให้ต้นทุนราคาถูก ตัวนี้ก็มีเพื่อนให้ยืมมาใช้นะครับ ก็ขอบคุณคุณต้นไว้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่แต่ละก้อนนั้น แบตเตอรี่แต่ละก้อนมีแรงดันการใช้งานหรือว่าแรงดันเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ เพื่อให้ได้แรงดันประมาณ สิบสอง โวลต์ เราจะต้องนำเอามาต่ออนุกรมกัน สี่ ก้อนนะครับ ก็จะได้แรงดันใกล้เคียง สิบสอง โวลต์ครับ และก่อนที่จะนำมาต่อเราต้องทำการ balance balance ก็คือทำให้ทุกก้อนมันมีไฟเท่ากันหมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาชาร์จนะไฟจะได้เต็มพร้อมกันทุกก้อน แต่ว่าบางบริษัทนะครับ บางยี่ห้อนั้นเขา balance มาจากโรงงานแล้วนะครับ อันนี้ผมเช็คดูนะครับ ผมเช็คดู สามจุดสองสาม นะครับ ก้อนนี้ สามจุดสองสาม นะครับ ก้อนนี้ สามจุดสองสาม ก้อนนี้ สามจุดสองสาม ก็ยี่ห้อนี้เขา balance มาจากโรงงานทุกก้อนแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปประกอบได้เลยครับ ผมจะใส่แบตเตอรี่ลงในลังไม้นะครับ โดยที่ให้ขั้วของแบตเตอรี่มันสลับกันนะครับ อันนี้คือขั้วลบ อีกด้านหนึ่ง อันนี้คือขั้วบวกครับ เวลาใส่ก็ให้สลับกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อเป็นแบบอนุกรม อันนี้ขั้วบวก นี่ขั้วลบ ต่อไปก็เป็นขั้วบวก ต่อไปก็เป็นขั้วลบนะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ต่อเข้าด้วยกันด้วยสิ่งนี้นะครับ เขาเรียกว่าบัสบาร์นะครับ ก็บางครั้งอาจจะเป็นทองแดงหรือทองแดงชุบแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการต่ออนุกรมนะครับบวกเข้าลบ บวกลบ บวกลบนะครับถ้าวัดตรง ขั้วนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ สิบสองโวลต์จุดห้านะครับ สิบสองโวลต์กว่าๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องต่อ BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ การต่อ BMS ก็คือเราต่อสายไฟ แต่ละของแบตเตอรี่แต่ละก้อนนะครับเข้ามาที่ตรงขั้วนี้นะครับคำว่าแบตหนึ่งแบตสองแบตสามแบตสี่นั้นคือขั้วบวกของแบตก้อนนั้นนะครับโดยที่นับ ขั้วลบก้อนที่เป็นขั้วลบของระบบเนี่ยคือก้อนที่หนึ่ง มันมีอยู่สองชนิดนะครับมันมีเป็นแบตที่เป็น ฟอสเฟตกับแบต เอ็น เอ็ม ซี ถ้าเป็นฟอสเฟตเนี่ย สามจุดสอง โวลต์ถ้าเป็น เอ็น เอ็ม ซี เนี่ย สามจุดเจ็ด ต้องใช้ให้ถูกด้วยนะครับ หรือถ้าจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้คือถูกหน่อยนะครับแต่ว่าแอมป์ก็จะต่ำแต่ถ้าใช้กับ อุปกรณ์ที่ไม่เยอะนะครับอุปกรณ์พวกไฟแสงสว่างก็อาจจะใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ตัวนี้มันมีตัวที่เรียกว่า balance นะครับแต่ว่าเป็น passive นะครับที่สามารถทำให้แบตเตอรี่นั้นมีไฟใกล้เคียงกันนะครับมีไฟเท่าๆกัน ผมจะใช้ที่เป็น Active Balancer นะครับเพราะว่ามันจะมีประสิทธิภาพในการเกลี่ยไฟทำให้ไฟทุกก้อนเนี่ยเท่ากันดีกว่าแบบ Passive Balancer นะครับการต่อสายนั้นก็ลักษณะเดียวกับ BMS นะครับคือที่ขั้วเสียบสายไฟเนี่ยเขาจะบอกว่า สายเส้นไหนให้ไปต่อแบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่ ต่อหางปลานะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จับเป็นคู่ไว้เลยเพราะว่าทั้งสาย BMS และก็ สาย Active Balance นะครับมันไปต่อที่จุดเดียวกันเราเริ่มต่อที่ขั้วลบก่อนนะครับที่ขั้วลบนั้นนอกจากเราจะต้องต่อสาย ที่เป็นสายวัดมาที่ BMS กับ Active Balance แล้วเราต้องต่อสายอีกเส้นหนึ่งเพื่อไปต่อเข้ากับขั้ว B ลบของ BMS นะครับ ต่อมาเป็นขั้วบวกของสายแบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่ง ต่อมาก็คือสายบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่สี่นะครับหรือว่าเป็นสายบวกของชุดนี้นะครับซึ่งก็เป็นจุดเดียวกันกับที่เราจะต่อสายบวก ไปใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ P ลบคือจุดที่เราจะต่อสายไฟลบเอาไปใช้งานครับ อันนี้ก็คือสาย BMS เส้นนี้ก็เป็นของ Active Balance นี่ครับ ผมจะชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์ผ่าน Control Charger ตัวนี้นะครับ ผมต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ ต้องเช็คค่าที่เขาตั้งเอาไว้ด้วยนะครับว่า เขาหยุดชาร์จ ที่กี่โวลต์นะครับ บางทีค่าพวกนี้อาจจะมีการ ขยับเขยื้อนได้นะครับ อันนี้คือ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ก็ มันจะหยุดชาร์จที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าตัวแบบนี้เนี่ยมันมีข้อเสียคือบางครั้งนะครับ มันไม่ยอมหยุดชาร์จนะครับ ก็คือมันเสีย มันชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ สิบห้า โวลต์ สิบหก โวลต์ มันจะทำให้ แบตเตอรี่พัง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรายังมีตัว BMS คอยคุมนะครับ ว่าถ้าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเนี่ยมันมีไฟเต็มนะครับ มันก็จะหยุดชาร์จ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้แบบนี้ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องต่อสาย จากแผงโซล่าเซลล์เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มชาร์จแล้วนะครับ อ่านได้ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง สิบสี่จุดสี่ แล้วก็หยุดชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารอรอให้ไฟเต็มก่อน ข้อมูลของแผงโซล่าเซลล์ก็คือมันเป็นแผงขนาด แปดสิบ วัตต์ แผงละประมาณสัก หก แอมป์นะครับ ผมเอามาขนาน ต่อขนานถึงกันนะครับทำให้ แอมป์ที่ชาร์จนั้นมันจะประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม แอมป์ครับ บ่ายสี่โมงยี่สิบหกนาทีนะครับ ผมเริ่มชาร์จตั้งแต่ บ่ายประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็คือประมาณ สี่ ชั่วโมง ณ เวลานี้ แบตเตอรี่อ่านได้ สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ ยังไม่เต็ม ถ้าเต็มมันจะขึ้น สิบสี่ โวลต์นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีเมฆทั้งวันครับ ตอนที่เริ่มชาร์จอันมีไฟเพียง สิบสองจุดเจ็ด ก็ถือว่าเข้ามามากพอสมควรนะครับ อาจจะไม่เต็ม แต่ก็มากพอที่จะเอาไปทดลองไปสาธิตการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมต่อสายจากแบตเตอรี่ สายบวกสายลบเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่จะนำมาทดลองใช้นะครับ เป็นอุปกรณ์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ พัดลม นี่เปิดเบอร์สามอยู่นะครับ นี่ครับ หลอดไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่เป็นหลอดตะเกียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปั๊มน้ำตัวนี้คือปั๊มไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังวัตต์คือ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ดูเหมือนว่ามันจะเกินกว่ากำลังวัตต์ของอินเวอร์เตอร์ที่จะรับได้ แต่ว่าปั๊มน้ำเนี่ยเวลามันทำงานระดับน้ำไม่ลึกมาก หรือว่าส่งน้ำไม่สูงมากเนี่ย ไฟมันกินไม่เยอะนะครับ เข้าใจว่าน่าจะ น่าจะ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะร้อนหน่อยตัวอินเวอร์เตอร์อาจจะร้อนหน่อย หรือว่าอาจจะใช้ได้ไม่นาน แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมจะทดลองดูนะครับ ตอนนี้ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ ทำงานได้นะครับ ทำงานได้ นี่ ผมวัดแอมป์คร่าวๆตีว่าประมาณ สิบ แปด สิบเก้า นะครับ ถ้าเอาตัวเลขกลมๆก็คือ ยี่สิบ แอมป์ แบตเตอรี่ของเรา หกสิบ แอมป์ชั่วโมง แสดงว่ามันจะใช้ได้ สาม ชั่วโมง แต่ว่าเราต้องคูณด้วยประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ย มีประสิทธิภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ผมเอาค่ากลางๆเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ก็เอาจุดเจ็ดไปคูณด้วย สาม ชั่วโมง ก็เท่ากับ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แบตเตอรี่ จะหมดนะครับ โดยการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ในวิดีโอนี้ผมได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นตัว ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีหรือไม่สะดวกที่จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ท่านก็สามารถใช้ เครื่องชาร์จแบตที่เสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบที่ใช้ชาร์จรถยนต์นะครับ แบบนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าวิดีโอในวันนี้ทำให้ท่านได้เห็นภาพให้ท่านได้เข้าใจว่าการนำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ไปเป็นแหล่งพลังงานในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ อย่างเช่นสวนไรนา หรือว่าเสียบไฟแสงสว่างเสียบเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในรถเข็นรถขายสินค้าตามตลาดนัดยามค่ำคืนเป็นต้น ในวันนี้ผมไม่ได้ทดลองใช้กับแอร์บ้านนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ที่ผมมีอยู่มันเล็กเกินไป ผมกำลังสั่งอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ที่รองรับแอร์บ้านได้นะครับ เมื่อไหร่ของมาถึงก็จะทำการถ่ายคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตกับแอร์บ้านนั้นนะครับทำอย่างไรหรือว่าการใช้งานนั้นได้ผลเป็นเช่นไรนะครับ ท่านที่สนใจก็อย่าลืมคลิก Subscribe ติดตามคลิกกระดิ่งด้วยนะครับ ใน Facebook ก็คลิกไลค์คลิกแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ